คือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยก็มีผมร่วงสม่ำเสมอนะครับ ตามวัฏจักรของเส้นผมเนี่ย
อืม
ประมาณ หนึ่งร้อย เส้นต่อวันนะครับ แต่ในคนไข้ที่มีปัญหานะครับ เช่นมีหนังศีรษะอักเสบนะครับ พวกนี้อาจจะมีผมร่วงได้มากกว่า
อืม
หนึ่งร้อย เส้นครับ
วันนี้อาการเป็นไงครับคุณโจ้
ก็รู้สึกว่ามีศีรษะนี้มีรังแคขึ้นนะคะแล้วก็คันหนังศีรษะมากขึ้นนะคะ
เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นประมาณสามสี่เดือนแล้วค่ะเป็นเป็นหายหายๆอะค่ะ
สามสี่ เดือน คันศีรษะนะครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตหมอตรวจสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ผมดูลักษณะของหนังศีรษะแล้วมีอาการแดงคัน ผมก็ทำการยืนยันนะครับ โดยใช้ใช้เครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เราเรียกว่าเป็น dermoscope นะครับ เป็นเหมือนกล้องแว่นขยาย
อ๋อแว่นขยายครับ
จะเห็นลักษณะหนังศีรษะนะครับ
มีแดงแดง
ว่ามี มีแดงๆนะครับ
มีแดงแดงนี่นะครับ
นะครับอาการ
นี่แดงแดง
ปวดบวมแดงร้อนคัน พวกนี้เป็นอาการของการอักเสบทั้งนั้น
อักเสบ
นะครับ พวกนี้เนี่ยเวลามีการอักเสบของหนังศีรษะก็จะมีการแดงมีลอกนะครับ เป็นหนังศีรษะอักเสบมีรังแคด้วยเล็กน้อยนะครับ คำว่ารังแคเนี่ยจริงๆแล้วหมายถึงเศษของผิวหนังชั้นหนังกำพร้าที่มันหลุดลอกออกมานะ
อืม
ค่ะ
ครับ รังแคเนี่ยจัดว่าเป็นอาการของหนังศีรษะอักเสบที่เป็นน้อยที่สุดนะครับถ้าเป็นมากที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีอาการแดงมาก
อืม
มีขุยมากนะครับ ทั้งหนังศีรษะ
อืม
ไอ้นี่เราเรียกว่าหนังศีรษะอักเสบพวกนี้เนี่ยครับการนอนทุกอย่างมันเกี่ยวองค์รวมมาถึงสุขภาพ
อืม
แล้วก็เกี่ยวมาถึงหนังศีรษะเหมือนกันทั้งหมดเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูตั้งแต่การกินการนอนกิจวัตรประจำวันทุกอย่างนะครับ พวกนี้ต้องดูแล
อืม
แชมพูทั่วไปตามร้านทั่วไปร้านขายยาอย่างเงี้ยที่ซื้อแชมพูแชมพูยาอย่างที่เคยใช้มาก่อนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันได้ผลไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
แชมพูในท้องตลาดที่ใช้ในการรักษาโรครังแค และก็หนังศีรษะอักเสบเนี่ยก็เป็นพวกเขาเรียก แซด พี ที Zinc Pyrithione ที่เขาใช้
ที่สังสังกะสี
อ่า นะครับ พวกนี้นะครับ พวกกลุ่มของคีโตโคนาโซลนะครับ นะครับ หรือพวกโพลีทาทาแชมพู
โพลิ โพลิทา
นะครับ พวกนี้ในกลุ่มพวกนี้จริงๆก็มีฤทธิ์ในการรักษา และก็ระงับอาการอักเสบ ลดรังแคได้จริงครับ
ค่ะ
สามารถใช้ได้นะครับ
อืม อืม
ใช้ได้นะคะ
ใช้ได้
ต้องใช้นานไหมคะคือหรือใช้แป๊บเดียวก็หายเลยคือใช้แป๊บดึงแล้วก็พอมันดีขึ้นก็หยุดใช้แล้วมันก็เป็นใหม่อะค่ะ
ครับ คือพวกนี้เนี่ยนะครับ ในช่วงที่มีอาการอักเสบเป็นมากๆเนี่ยเราแนะนำให้คนไข้เนี่ยใช้ทุกวันนะครับ แล้วก็ต้องต้องหมักไว้ด้วยนะครับ
อืม
คือเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที
อืม
คือหมักแชมพูไว้
อืม
แต่พออาการทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะให้คนไข้เนี่ยลด การใช้ลงได้นะครับ เช่นใช้สัปดาห์ละสองครั้งสลับกับแชมพูทั่วไป